On court number 5 มาลากามาน versus พลอยทิพย์ธนสิรินวกุล On
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่พิธีมอบถ้วยรางวัล รายการการแข่งขันเทนนิสเพื่อความชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 81 ประจำปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ บัดนี้ได้ถึงเวลาสมควรแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกครั้งค่ะพลเอกกู้เกียรติศรีนาคาค่ะ อุปนายกสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยค่ะ เชิญด้านบนเวทีนะคะ เพื่อเป็นเกียรติมอบถ้วยรางวัลค่ะ แก่นักกีฬาประเภทหญิงเดี่ยวและชายเดี่ยวค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ได้แก่สลักทิพย์อุ่นเมืองค่ะ สำหรับรางวัลรองชนะเลิศประเภทหญิงเดี่ยวค่ะ จำนวนเงิน 36,000 บาทค่ะ และขอแสดงความยินดีนะคะให้กับรางวัลชนะเลิศประเภทหญิงเดี่ยว ในรายการเทนนิสเพื่อความชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ 81 ได้แก่พิมรดา จัตวพรวนิชค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่วันนี้สามารถคว้าแชมป์ได้ก็ต้อง ยินดีกับน้องหมิวนะคะที่ ผ่านเข้ามาจนถึงรอบนี้แล้วก็เล่นกันได้สนุกมากๆเลยวันนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณสมาคมกีฬาเทนนิสแห่งประเทศไทยนะคะ ที่สนับสนุนแล้วก็ จัดรายการดีๆแบบนี้จัดชิงแชมป์ประเทศไทยให้แบบ มี ได้ให้ทุกคนมามีแมตช์แข่งแล้วก็มาประลองฝีมือพัฒนาฝีมือกันนะคะ ขอขอบคุณ PTT นะขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณ PTT ที่สนับสนุนหนูนะคะ ขอขอบคุณ การกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณ Yonex ขอขอบคุณ Seven E Tennis Academy นะคะ ที่ฝึกซ้อมหนูแล้วก็พัฒนาให้หนูมาจนถึงทุกวันนี้ได้นะคะ ขอขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ช่วยกันฝึกซ้อมหนูแล้วก็ให้กำลังใจหนูมาตลอดค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ และขอแสดงความยินดีกับน้องแพตตี้พิมรดาด้วยนะคะลำดับต่อไปค่ะขอเชิญรองชนะเลิศค่ะสลักทิพย์อุ่นเมืองค่ะถ่ายภาพร่วมกับแชมป์และท่านประธานด้านบนเวทีค่ะขอเรียนเชิญค่ะ